ครับสวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับพระแท้เซอร์ประเมินราคาพระหยกเพชรรวมศิลป์พระสมเด็จครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบเจอกัน ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่รวมศิลป์พระสมเด็จได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามรวมศิลป์พระสมเด็จครับวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของ เคล็ดลับวิธีง่ายๆในการตรวจสอบพระสมเด็จนะครับซึ่งวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเซียนนะฮะผมจะไม่พูดถึงนักสะสมนะครับวันนี้ผมจะเป็นการนำเสนอเคล็ดลับวิธีง่ายๆสำหรับคุณสุภาพสตรีคุณแม่บ้านหรือหลายท่านนะครับที่มีความสนใจพระสมเด็จซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดจากการที่ มีคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะฮะเป็นแม่บ้านโทรเข้ามาปรึกษาอยากจะขอเคล็ดลับข้อมูลในการศึกษา เกี่ยวกับพระสมเด็จแท้เก๊ดูอย่างไร นะครับ เหตุผลก็คือ พ่อบ้านนะฮะที่บ้านชอบสะสมมีเงินไม่ได้นะครับ เอาไปเช่าซื้อพระสมเด็จหมดแล้วก็เก็บไว้เต็มบ้านเลยเขาเองก็อยากรู้ว่ามันจริงไหมมันมีมูลค่าจริงไหม นะฮะแล้วดูอย่างไรว่าพระสมเด็จเนี่ยมีมูลค่าเนี่ยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาเสนอเคล็ดลับแล้วก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเคล็ดลับพระสมเด็จเพราะว่ามีเพื่อนชาย ชวนไปร่วมหุ้นลงทุนในการเช่าซื้อพระสมเด็จเพื่อเก็งกำไร นะฮะก็ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับชุดนี้นะครับคลิปนี้นะฮะจะเป็นเรื่องของการนำเสนอสำหรับคุณสุภาพสตรีซึ่งไม่รู้เรื่องพระสมเด็จเลยนะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับก่อนอื่นเลยเอาเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องทราบซะก่อนนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ย สร้างอยู่ในช่วงยุคเมื่อ150 170 ปีที่แล้วนะฮะ170 150 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนื้อหามวลสารเนี่ยมันจะต่างกับยุคปัจจุบัน ยุคเมื่อ150 60 150 ปีที่แล้วเนี่ย เนื้อผงสีขาวเหล่านี้เขาจะสร้าง จากวัตถุซึ่งเป็นผงปูนเปลือกหอยนะฮะสร้างขึ้นจากผงปูนเปลือกหอยคือเปลือกหอยไปเผาไปบดแล้วก็ไปตำเป็นผงละเอียดแล้วก็มาสร้างเป็นมวลสารนะครับ เสร็จแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาสร้างขึ้นจากปูนปลาสเตอร์ซึ่งเพิ่งเป็นปูนปลาสเตอร์ซึ่งนำเข้าเมื่อ60 ปีนี้เองประวัติพระสมเด็จวัดระฆังที่มีการเช่าซื้อหากันนะครับในหลักหลายๆล้านเนี่ย เพิ่งมาฮอตฮิตเมื่อหลังปี 2500 นะครับหลังปี 2500 แต่ประวัติการสร้างพระชิ้นฟักเนี่ย อันเนี้ยถ้าเป็นยุคท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านเป็นเจ้าวาดองค์ที่6นะครับหลังจากนั้นองค์ที่7ที่8ที่9ปัจจุบันนี้องค์ที่11ใช่ไหมครับก็ยังมีการสร้างพระ ชิ้นฟักแบบนี้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะแบ่งเป็น2ยุคก็คือยุคผงปูนเปลือกหอยกับยุคของปูนปลาสเตอร์นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย เอาเลยนะครับ แน่นอนครับ เราก็ต้องทดสอบให้รู้ได้ว่า เป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยจริงหรือเปล่าทดสอบได้ไหมทดสอบได้นะครับมีเครื่องมือทดสอบเยอะแยะมากมายเลยมีห้องแลบนะถ้าเข้าห้องแลบเนี่ยเขาจะมีน้ำยาอยู่ตัวหนึ่งเขาจะบด ส่วนที่เป็นเนื้อพระนิดหนึ่งแล้วก็จะใช้เรื่องของกล้องจุลทรรศน์นะคือใส่น้ำยาตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องก็จะเห็นมวลสาร นะฮะก็จะทราบได้ว่าเป็นผงปูนเปลือกหอยหรือว่าเป็นปูนปลาสเตอร์ นะฮะ แต่ มันตรวจสอบง่ายๆเราไม่ต้องเข้าห้องแลบก็ได้ครับก็คือเขาจะใช้เรื่องของขมิ้น นะฮะใช้เรื่องของขมิ้นหรืออาจจะเป็นน้ำยาตรวจฉี่สีม่วงหรือว่าอาจจะเป็นของเหลวซึ่งอยู่ในเครื่องตรวจครรภ์มารดาอะไรอย่างนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับแต่ใช้ขมิ้นดีที่สุดง่ายที่สุดและรู้ผลได้เร็วที่สุดและค่อนข้างแม่นยำ 100% ที่สุด นะครับวิธีก็คือคุณแม่บ้านนะก็ อันนี้เป็นความเข้าใจก่อนนะเดี๋ยวผมจะสอนหลักสังเกตนะครับติดตามเรื่อยๆหลักสังเกตง่ายๆนะครับท่าน เราก็ ฝนทดสอบนะครับปูนปลาสเตอร์เพิ่งเข้ามาเมื่อ 60-70 ปีหลังนี่เองนะพวกนี้เป็นสารประกอบของผสม นะฮะซึ่งมันทำปฏิกิริยากับขมิ้นขมิ้นจะไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุ แล้ว ไอของผสม สารประกอบของผสมตัวเนี้ยนะฮะมันจะใช้เวลาย่อยสลายมันถึง300ปี นะฮะไอความเป็นธาตุเนี่ยมันใช้หลักเรื่องของ100กว่าปีใช่ไหมครับ แล้วก็ ผงปูนเปลือกหอยนี่เป็นธาตุนะครับมันตรวจสอบง่ายเห็นไหมฮะ มันตรวจสอบง่าย นะฮะมันก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับอันนี้คุณแม่บ้านเข้าใจแล้วนะสองก็คือว่าให้สังเกตอย่างนี้นะครับพระอายุ150ปี70ปีเนี่ยสร้างจากผงปูนเปลือกหอยเพราะฉะนั้น จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ ผุก่อนสึกชำรุด นะฮะแต่ถ้ามาเนียนๆสวยๆอย่างเงี้ยหรือผ่านงานประกวด ต่างๆนะครับให้สวมกาดทันทีให้ดูนะครับเห็นไหมฮะพระ150 170ปีเห็นไหมจะมีความสึกกร่อนตามอายุขัยเพราะสร้างขึ้นจากธาตุ ไม่ใช่สร้างขึ้นจากสารประกอบของผสมอย่างปูนปลาสเตอร์พวกนี้จะสร้างในยุคหลังถามว่ามีการสร้างอยู่จริงไหมจริงครับอย่างจีนเนี่ยเขาเล่นกันทุกวันเนี้ยก็คือเขาจะฝนครั้งที่หนึ่งถ้า ขมิ้นลงแล้วไม่ทำปฏิกิริยาเขาก็ตีราคาไปที่หลักพันถึงหลักหมื่นต้นๆฝนครั้งที่สองไม่ทำปฏิกิริยาเขาก็จะตีเป็นราคาไปที่หลักหมื่นถึงหลักแสน นะฮะเห็นไหมเสร็จแล้วก็มีเรื่อง ที่เป็นข่าวคึกโครมอยู่ตอนนี้ก็คือว่า มีท่านหนึ่งนะฮะมีท่านหนึ่งนะครับไปเช่าซื้อพระ จากเซียนท่านหนึ่งเป็นเซียนใหญ่มีชื่อเสียงทำคลิปทุกวันแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วยน่าเชื่อถือก็ไปซื้อมาในราคาล้านกว่าบาทเสร็จแล้วก็ เอาไปเสนอขายกับเพื่อนที่อยู่เมืองจีนเพื่อนที่อยู่เมืองจีนก็บอกว่าสนใจนะราคาเท่าไหร่เขาบอกว่า20ล้านอ่ะงั้นฝนขมิ้นให้ดูหน่อยพอฝนขมิ้นมาปุ๊บ นะฮะมันก็ออกเป็นสีนี้ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าถึง20ล้านนะเอา 2,000 ได้ไหมเขาก็บอกเฮ้ย ได้ยังไงนี่คือพระแท้นะสมเด็จแท้นะซื้อมาจากเซียนใหญ่นะรับประกันอย่างงู้นอย่างเงี้ยบอกไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาใช้วิทยาศาสตร์ตรวจสอบง่ายๆแล้ว นะฮะ ก็เลยเป็นเรื่องไง นะฮะก็เลยเป็นเรื่อง ทำให้ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยเพราะนั้นคุณแม่บ้านจำไว้หนึ่งนะหลักสังเกตก็คือว่า เราเข้าใจแล้วว่าสมเด็จพระระฆังสร้างจากอะไรเดี๋ยวคุณพ่อบ้านไม่อยู่ใช่ไหมท่านก็เอา แอบมาฝนกับหินละมีดเอาขมิ้นลงแล้วก็ทำอย่างที่บอกนะฮะ ทำอย่างที่บอกเห็นไหมเห็นไหมทำอย่างที่บอกก็คือฝนนิดหนึ่งกับหินลับมีดแล้วก็เอาขมิ้นลงแล้วก็เช็คคุณจะได้รู้นะครับว่าพ่อบ้านของคุณเนี่ยมาถูกทางไหมได้ตังค์ไหมเงินที่เสียไปจะได้คืนไหม ช่วยกันนะครับเพราะว่า วงการนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับมิจฉาชีพมันเยอะเพราะฉะนั้นนะครับ ต้องช่วยกันเตือนนะครับ ยุคก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าพักเล่นพระสมเด็จเสร็จทุกรายไม่ได้ผลแล้วครับยุคนี้นะครับมีตังค์จริงๆซื้อพระสมเด็จไม่ได้นะครับต้องโง่ด้วย นะฮะเพราะว่า มันหวือหวา นะฮะ เห็นไหมตัวอย่างเซียนแต่ละคนไหมฮะกินหรูอยู่ดีขี่รถเที่ยวทั้งวันเห็นไหมก็อยากเป็นอย่างเซียนบ้างอยากมีอยากเป็นก็เสร็จนะฮะเป็นแมงเม่าเข้าไป นะฮะไม่ว่าคุณจะพิดแผนอะไรก็แล้วแต่คุณสู้พวกนี้ไม่ได้หรอกนะครับคุณเป็นเหยื่อตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่บ้านก็ต้องช่วยกันนะครับเตือนแล้วก็สองก็คือดูเรื่องของ วรรณะนะครับอย่างที่บอกสึกก่อนผุนะครับ สามก็คือเรื่องของการ present ชิ้นงานจำไว้เลยว่า ยุคนี้นะฮะมันเป็นยุควิทยาศาสตร์นะครับถ้า ตามโลกออนไลน์ตามเน็ตตามเฟซหรือ เช่าซื้อ ในลักษณะการ present งาน นะ present งานหรือชักจูงให้เชื่อเนี่ยอย่างเช่น เส้นซุ้มต้องเป็นอย่างนี้นะแขนต้องเป็นอย่างนี้นะต้องมีเม็ดเขียวเม็ดดำอย่างนี้ด้านหลังต้องเป็นหลังกระดานอย่างงู้นอย่างนี้ให้สวมกาดทันทีนะครับยุคนี้เวลาเขาซื้อขายเนี่ยเขาจะต้องพิสูจน์ให้ดูให้รู้ว่ามันเป็นเนื้ออะไรก่อนนะครับเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งก็คือว่ามันได้เก็บเป็นมรดกสืบทอดได้ถ้าเก็บไม่ถูกนะครับคุกนะฮะ นะ คุณเผลอไปขายเขาเนี่ยนะฮะโอเควันนี้เขาไม่รู้เดี๋ยววันหน้าเขารู้นะ เสร็จนะครับ เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทดสอบตรวจสอบให้รู้ว่าโอเคนะคุณพอใจกับการทดสอบแบบนี้นะคุณซื้อในราคาเท่านี้อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าคุณมาถึงเนี่ยพระผมสมเด็จซื้อมาจากเซียนนั้นเซียนนี้ราคาเท่านั้นเอาเลยเนี่ยผมรับประกันผมรับผิดชอบเสร็จหมดนะฮะ ด้วยประสบการณ์นะครับท่านเห็นไหมผมช่วงนี้ห่างหายไปก็คือไปเป็นพยานนะฮะไปเป็นพยานแล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้มันจบอยู่ที่ชั้นสอบสวนนะครับไม่งั้นละ ติดคุกนะครับส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเข้าไปพูดว่าเฮ้ย คือคืนเป็นงวดๆก็ได้นะครับคืนเป็นงวดๆก็ได้นะครับถ้ายังไงช่วยกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่รู้ทั้งคู่ล่ะเราส่วนใหญ่มาจาก ความไม่รู้ทั้งนั้นไอ้หนังสือตำรับตำราที่เราเห็นพวกนี้มัน หลอกลวงต้มตุ๋นเราทั้งนั้นแหละนะฮะโอเคนะครับขอบคุณมากครับ